ส่วนของใบเตยนะคะ เราก็จะนำมาหั่น แล้วก็นำมาปั่นนะคะ ถ้าเราไม่มีที่ปั่นเราก็ใช้โขลกเอาก็ได้นะคะ โขลกแล้วก็มาคั้นกับน้ำค่ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำสะอาดพอที่เราจะปั่นได้เท่านั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปใส่เยอะนะคะ เราปั่นจนกระทั่งเขาละเอียดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรานำมากรองกันค่ะ กรองผ่านตะแกรงละเอียดหรือว่า จะเป็นผ้าขาวบางก็ได้เหมือนกันนะคะ น้ำใบเตยของเราเขาก็จะแบบสีเข้มเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำขนมถ้วยใบเตยทานกันนะคะ ก็มาดูส่วนผสมของตัวขนมกันก่อนนะคะ ส่วนของตัวขนมก็จะมีนะคะ น้ำใบเตยนะคะ อันนี้เป็นกะทินะคะที่เราไป คั้นนะคะกับน้ำใบเตย กับกากใบเตยนะคะ ที่เหลือจากที่เราคั้นส่วนของน้ำใบเตยนี้แล้วนะคะ แล้วก็แป้งท้าวยายม่อมถ้าเราไม่มีเราใช้แป้งมันแทนได้นะคะ แล้วก็อันนี้แป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย แล้วแต่เราหาได้นะคะ แป้งข้าวเจ้านะคะ ใส่ลงไปเลยในอ่างผสมนะคะ แล้วก็ แป้งท้าวยายม่อม ถ้าไม่มีนะคะ เราก็จะใช้แป้งมันแทนนะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำใบเตยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาผสมนะคะให้ส่วนผสม ของเราเขาเข้ากันก่อนนะคะให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะแป้งไม่จับตัวเป็นก้อนแล้วนะคะ พอส่วนผสมของน้ำตาลนะคะกับแป้งละลายดีแล้วนะคะเราจะมาใส่กะทินะคะ แล้วก็ให้ส่วนผสมของเราเขาเข้ากันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะพอส่วนผสมของน้ำตาลของเราละลายนะคะแป้งไม่เป็นก้อนแล้วเรานำมากรองแบบนี้เลยนะคะ เพื่อจะได้ ส่วนผสมของแป้งที่เนียนขึ้นนะคะ โอเคเพราะว่ายังมีแป้งที่แบบไม่ละลายนะคะ เรามาดูส่วนของหน้ากะทิกันก่อนเลยนะคะจะมีกะทินะคะหัวกะทินะคะแล้วก็น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้าเกลือป่นนะคะ ก็เรามาผสม แป้งข้าวเจ้าลงไปในกะทิก่อนนะคะ ละลายก่อนค่ะ เกลือป่นนะคะใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลทราย ก็รอจนกระทั่งกวนจนกระทั่งส่วนของน้ำตาลกับเกลือนะคะละลายเรียบร้อยก่อนนะคะ พอน้ำตาลทรายกับเกลือของเราละลายแล้วนะคะเราชิมตอนนี้ก่อนก็ได้นะคะว่าเค็มพอที่เราชอบหรือยังนะคะเพราะว่าขนมถ้วยนี่หน้าเขาก็จะออกเค็มๆหวานๆนิดนึงค่ะไม่ต้องหวานมากนะคะเพราะว่าตัวขนมของเราก็หวานอยู่แล้วหรือว่าถ้าใครไม่ทานหวานเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลทรายเลยก็ได้นะคะ จากนั้นเราจะนำมากรองค่ะ เพื่อที่จะได้ให้หน้าขนมของเราเขาเนียนนะคะ เผื่อมีแป้งหรือว่า เศษของแป้งอยู่นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนของตัวขนมแล้วก็หน้าขนมนะคะ จากนั้นนะคะเรานำถ้วยขนมของเรานะคะ ตั้งหม้อให้น้ำเดือดก่อนนะคะ แล้วก็นำถ้วยขนมมานึ่งนะคะ ก่อนสักห้านาทีนะคะ ส่วนฝาหม้อนะคะ เราก็จะใช้ผ้าขาวบางคลุมแล้วก็มัดไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่กันไม่ให้หยดน้ำนะคะ ลงไปที่ขนมของเรานะคะ ในถ้วยของเราจะต้องไม่มีหยดน้ำนะคะ เราก็จะหยอดขนมของเรานะคะ ลดไฟลงก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนของแป้งเรานี้นะคะ เราต้องคนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าแป้งของเราเขาจะนอนก้นนะคะ ส่วนของแป้งเขาจะอยู่ด้านล่างนะคะ เราจะต้องคนแบบนี้กวนแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะ ก็หยอดเลยไปเลยนะคะ เราจะหยอดครึ่งหนึ่งครึ่งถ้วยก็ได้นะคะ หรือว่าแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบหน้าน้อย ชอบหน้ามาก ถ้าชอบหน้าหน้ามากเยอะๆก็ใส่ส่วนของตัวขนมให้น้อยนิดนึงค่ะ แล้วแต่เลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ นึ่งสิบนาทีค่ะ เรามาดูนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะ โอเค ขนมถ้วยของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาหยอดหน้าขนมถ้วยหยอดกะทิกันต่อเลยนะคะก็คนนะคะกะทิคนทุกครั้งลดไฟลงก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้หยอดหน้าขนมของเราง่ายๆนะคะ คนกะทิก่อนทุกครั้งแล้วก็หยอดไปนะคะ พอเราหยอดหน้ากะทิของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ จะใช้เวลานึ่ง ห้า นาทีนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้หน้าขนมของเราแตกมันนะคะ แตกมันเยอะๆหน่อยก็ใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ เรามาดูนะคะ ขนมถ้วยของเรา สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นเลยนะคะ